รายการค้าวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ได้รับใบสั่งซื้อหรือใบ พี โอ เลขที่ เจ็ดสองสอง จากบริษัท บานาน่ากราฟิก จำกัด นำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sales Order ขายสินค้าเครื่องถ่ายเอกสารจำนวนหนึ่งเครื่อง เครื่องละ สามหมื่นสี่พัน บาท และเครื่องสแกนเนอร์จำนวนสามเครื่อง เครื่องละ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ รายการค้านี้เราจะเข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ คลิก Workflow ค่ะ แล้วก็คลิกใบสั่งขาย เอส โอ นะคะ เลขเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบรับคำสั่งขาย กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ เราจะมาใส่เลขที่อ้างอิง เลขที่อ้างอิงที่เราต้องใส่นะคะ คือ เจ็ดสองสอง ค่ะ โจทย์จะให้มานะคะ ส่วนวันที่คือวันที่ เจ็ด มกราคม หกสิบ นะคะ ลูกค้ารหัสให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ให้เราเลือก Banana Graphic นะคะ กดเลือกค่ะ เราจะลงมาที่รายการสินค้าเลยนะคะ ตรงรหัสให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ เราขายเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ ให้เราเลือกเครื่องถ่ายเอกสารค่ะ แล้วกด Enter ค่ะ มาที่ช่องจำนวนนะคะ ให้เรากด Enter ค่ะ เราขายเครื่องถ่ายเอกสารจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ ใส่เลขหนึ่งค่ะ แล้วกด Enter นะคะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ หนึ่งเครื่องนะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เราขายเครื่องถ่ายเอกสารนะคะจำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ ราคาขายก็คือ สามหมื่นสี่พัน บาทค่ะ กด Enter มารายการที่สองนะคะ ตรงช่องรหัสให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ ตามโจทย์เราขายเครื่องสแกนเนอร์นะคะ รายการที่สองให้เราเลือกเครื่องสแกนเนอร์ค่ะ แล้วกด Enter เลือกค่ะ มาที่ช่องจำนวนนะคะ เครื่องสแกนเนอร์ที่เราขายจำนวนสามเครื่องนะคะ ใส่เลขสามค่ะ แล้วกด Enter นะคะ แล้วระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับจำนวนสามเครื่องกดโอเคค่ะ จะเห็นได้ว่าเครื่องสแกนเนอร์จำนวนสามเครื่องนะคะ ราคาขายคือ สามพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ จำนวนสามเครื่องคือ หนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มูลค่าก่อน แวต ก็คือ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ มูลค่า แวต ก็คือ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ยอดสุทธิคือ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ เสร็จแล้วให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ ให้กด No กด Escape เพื่อออกนะคะ กด Yes ค่ะ กด Escape เพื่อออกนะคะ กด Cancel ค่ะ การบันทึกรายการค้าวันที่เจ็ดเป็นอันเสร็จนะคะ